สรุปเนื้อหาดาบพิฆาตอสูรภาคย่านเริงรมย์ทั้งนี้ชื่อท่าไม้ตายอาจจะแปลแตกต่างกันออกไปโปรดดูด้วยความบันเทิงณบ้านของครอบครัวที่มีฐานะแห่งหนึ่ง
ว่ายังไงนะ ยังตามหาดอกฮิกันบานะสีฟ้าไม่ได้อีกเหรอ
ครับ ท่านมุซัน แต่ผมก็กำจัดเสาหลักไปได้หนึ่งคนครับ
แต่เจ้าก็ปล่อยให้นักดาบอีก3คนมันรอดไปได้ ทำไมถึงไม่ฆ่ามันล่ะ อาคาสะ
ผมมัวแต่ขายประกันนะครับ
ข้างขึ้นมันตกต่ำถึงขั้นต้องไปหาคนร่วมขบวนการแล้วเหรอ รีบไสหัวไป
ครับ หน่อยไอเด็กเวรนั่น ข้าจำหน้าแกได้แม่นเลยแหละ ครั้งหน้าแกไม่รอดแน่
จากเหตุการณ์ศึกรถไฟอนันต์เราสูญเสียคุณเรนโกคุไป พวกผมที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้จึงมารักษาตัวกันที่คฤหาสน์ผีเสื้อ อาการของทุกคนดีขึ้นแล้ว ผมจึงแอบออกไปยังบ้านของคุณเรนโกคุเพื่อไปสอบถามเกี่ยวกับปานตะวัน ก็ได้เจอกับน้องชายและคุณพ่อของเขาที่เคยเป็นอดีตเสาหลักเพลิงเช่นกัน คุณพ่อของเขาหรือก็คือคุณชินจูโร่ดูไม่สบอารมณ์มากๆที่ได้เจอผมที่ใส่ต่างหูฮานะฟูดะท่านจึงอธิบายว่า
ปานตะวันเป็นปานชนิดแรกที่ได้ถือกำเนิดขึ้น เป็นปานที่แข็งแกร่งที่สุด แต่เนื่องจากไม่มีผู้ใดที่สามารถใช้ปานตะวันได้จนชำนาญถึงแก่นแท้ ปานอื่นๆจึงเป็นการแตกแขนงออกมาจากปานตะวันอีกที ทำให้แต่ละปานก็ยังไม่ใช่ปานที่สมบูรณ์ที่สุดเช่นกัน
จากนั้นท่านก็ได้ดูถูกคุณเรนโกคุไม่หยุด ผมที่รับไม่ได้ ผมเลยใช้หัวในการแก้ไขปัญหา เรื่องเมื่อสักครู่ต้องขออภัยด้วยนะ จากนั้นน้องชายของคุณเรนโกคุจึงหยิบหนังสือบันทึกของเสาหลักเพลิงรุ่นก่อนๆมาให้ แต่มันก็ถูกฉีกเละจนอ่านไม่ออก เขาก็เลยได้มอบกระบังดาบนิจิรินของคุณเรนโกคุให้เปรียบเสมือนเครื่องรางที่จะคอยปกป้องช่วยคุ้มครองภัยอันตราย ผมจึงขอตัวลากลับ และเมื่อกลับมาถึง ภัยอันตรายก็มาเลย คุณฮากาเนสกายกโทษให้ผมด้วยครับ
แกบอกว่าทำดาบหายไปอย่างนั้นเหรอ คิดอะไรอยู่ฮะ ต้องตายหมื่นครั้ง
แล้วผมก็ถูกไล่อย่างนั้นยันเช้า หลังจากนั้นพวกผมทั้ง3คนก็ฝึกวิชากันอย่างหนัก ผมพยายามหายใจเพ่งสมาธิ เพราะตัวผมในตอนนี้ยังไม่แข็งแกร่งพอที่จะควบคุมกระบวนท่าระบำเทพอัคคีได้ ระหว่างที่รอรับคำสั่ง พวกเราก็ได้รับภารกิจปราบอสูรจากอีกาเป็นระยะระยะ เวลาก็ล่วงเลยไป4 เดือน จนพวกผมใจหวั่นไหว จนกระทั่งวันหนึ่งคุณอุซุยเท็นเง็นเสาหลักเสียงได้มายังคฤหาสน์ผีเสื้อและจำเป็นต้องเอาเด็กผู้หญิงไปทำภารกิจพวกผมที่เห็นว่ามันไม่ปลอดภัยจึงขออาสาไปทำหน้าที่นี้แทน
งั้นพวกเจ้าก็ต้องใจเกเร
ไว้ตายแล้วลืมไปเลยว่าต้องแต่งหญิงนี่ว่า คุณอุซุยได้อธิบายแผนการให้กับพวกเราฟังก่อนหน้านี้เขาได้ให้ภรรยาที่เป็นนินจาหญิงทั้ง3คนไปสืบข้อมูลที่ย่านโคมแดงแต่ก็ขาดการติดต่อไปด้วยความกลัวที่ภรรยาจะนอกใจ กลัวว่าภรรยาจะโดนอสูรจับตัวไป พวกเราจึงต้องออกตามหาพวกเธอให้เจอโดยแยกกันแฝงตัวไปเป็นเด็กรับใช้ในแต่ละร้านเพื่อสืบหาข้อมูลอิโนะสุเกะไม่ใช่สิอิโนโกะที่หน้าตาสละสลวยสวยได้โดยไม่ต้องพึ่งเมคอัพจึงได้ถูกเลือกไปก่อนตามด้วยผมซูมิโกะ และคนที่ขายไม่ออกอย่างเซนโกะคุณอุซุยจึงต้องไปฝากเข้าแทนโดยอิโนโกะต้องตามสืบเบาะแสภรรยาของคุณอุซุยที่ชื่อว่ามาคิโอะของผมคือคุณซึมะและคนที่ไม่มีใครเอาต้องตามสืบเรื่องของคุณฮินาซุรุฉันได้ยินนะเฟ้ย
สืบมาสืบไป เซนโกะก็หายขึ้นมา
พวกเรารู้สึกสงสัยที่เซนอิสึไม่มาตามนัดคุณอุซุยจึงบอกให้พวกเรากลับไปเพราะดูเหมือนที่นี่จะมีอสูรข้างขึ้นอยู่แน่ๆแต่ใครจะทำอย่างนั้นล่ะพวกเราจะอยู่ต่อสู้กับคุณอุซุยเองครับจากนั้นเราจึงได้ข้อสันนิษฐานว่าอสูรข้างขึ้นจะต้องเป็นโออิรันวาราบิฮิเมะที่อยู่ร้านเดียวกันกับเซนอิสึมันน่าจะแฝงตัวเป็นมนุษย์เพื่อจะลักพาตัวเหยื่อไปกินได้เนียนๆโดยไม่มีคนสงสัยพวกเราพยายามตามหาเซนิสึแต่ผมกลับเจอกับโออิรันซึ่งเธอก็คือดาคิอสูรข้างขึ้นลำดับที่6ปานวาลีกระบวนท่าที่4ขึ้นน้ำ แต่ดาคิก็รับมือได้สบายๆ เรายังใช้ปานวาลีได้ไม่ชำนาญเท่าคุณโทมิโอกะแถมร่างกายของเราก็ไม่เหมาะที่จะใช้ปานวาลีด้วยที่ผ่านมาเราพยายามฝึกฝนร่างกายให้มีอุณหภูมิสูงกว่าปกติเพื่อจะได้เหมาะสมกับฮิโนคามิคางูระและถ้าหากเป็นการโจมตีแบบครั้งเดียวปานตะวันยังรุนแรงกว่าด้วยซ้ำแต่เราจะใช้ปานตะวันได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นฮิโนคามิคางูระระบำสาดแสง เฮ้ยเจ้าบ้านี่ทำไมกระบวนท่ามันถึงแตกต่างกับเมื่อกี้ลิบลับเลยล่ะเฉียบคมรุนแรงแถมยังรวดเร็วอีกด้วย ใช่แล้วล่ะในเมื่อเรายังใช้ได้ไม่ชำนาญทั้งสองอย่างแต่เพื่อไม่ให้คำสอนของคุณอุโรโกดากิต้องสูญเปล่าเราก็จับมันมาคอมโบรวมกันซะเลยเพราะนักดาบที่แข็งแกร่งส่วนมากก็จะปรับเปลี่ยนให้เข้ากับความถนัดของตนเองทีนี้เราก็จะโจมตีได้แรงกว่าปานวาลีและใช้กระบวนท่าได้นานกว่าฮิโนคามิคางูระ ผมสามารถตัดผ้าโอบิของอสูรได้ และกำลังจะตัดคอของอสูรได้แล้ว แต่พี่ชายพี่เป็นอะไรน่ะหายใจสิพี่ชาย ผมได้ยินเสียงของน้องสาว เลยกลับมามีสติอีกครั้ง เกือบขาดอากาศตายแล้วสิ แต่ร่างกายของเราถึงขีดจำกัดแล้ว ทันใดนั้น nezuko ก็ออกมาช่วยได้ทันเวลา ร่างกายของ nezuko ฟื้นฟูไวมาก และยิ่งโกรธการโจมตีก็ยิ่งรุนแรงขึ้น ไม่จริงนะบากะ อสูรที่หลุดการควบคุมที่ท่านมูซานพูดถึง หมายถึงอสูรตัวเนี้ยเหรอ มันไม่ได้กินเลือดมนุษย์แท้ๆ ทำไมมันถึงแข็งแกร่งเทียบเท่ากับอสูรข้างขึ้นเลยล่ะ ในขณะเดียวกันอิโนะสุเกะได้ไปพบรังของอสูรแล้ว และ ก็เจอคนที่คุ้นเคย และแน่นอนว่าเจ้าหมอนี่หลับอยู่ ปราณอัศนีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าฟาด ต่อเนื่อง6 ครั้ง
ถ้าจะสุดยอดขนาดนี้ น่าจะหลับไปตลอดชีวิตเลยก็ดีนะ
ทั้งสองคนสามารถช่วยคนที่ถูกอสูรจับขังไว้ในผ้าโอบิได้ทั้งหมด รวมถึงภรรยาทุกคนของคุณอุซุยด้วย หลังจากพวกสาวๆปลอดภัย คุณอุซุยจึงรีบตรงมาที่อสูร
กระบวนท่าที่หนึ่งกัมปนาท ยา
แต่ตอนนี้ nezuko เริ่มจะคุมสติไม่อยู่ คุณอุซุยเลยให้ผมร้องเพลงกล่อมเด็ก จะพูดอย่างนั้นก็เหอะ แต่จะให้ร้องเพลงอะไรดีล่ะ ลุงตู่ลุงตู่อยู่ไหนอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกล โอเคกูหลับก็ได้ คือจริงๆมันเป็นเพลงที่คุณแม่ของ tanjiro ร้องให้ฟังตอนเด็กนะคะ เผลอแป๊บเดียวคุณอุซุยก็สามารถตัดคอของอสูรได้แล้ว
แกน่ะอ่อนแอเกินไปที่จะเป็นอสูรข้างขึ้น
เจ้านี้มันมาพูดดูถูกอย่างนี้ได้ยังไงอะ
ประหลาดแฮะทำไมตัดคอแล้วมันยังไม่ตายอีกล่ะ
กรี๊ดกรี๊ดรับไม่ได้พี่จ๋าพี่จ๋า จากนั้นก็มีอสูรอีกตัวออกมาจากร่างของดาคิ
<laughs> ข้าชื่อว่ากิวทาโร่บังอาจมากนะที่มาทำให้น้องสาวของข้าร้องไห้ <laughs> หน้าตาดีเชียวนะพ่อหนุ่มแถมยังมีเมียเยอะอีก ข้าน่ะเกลียดพวกที่มีชีวิตดีๆเห็นแล้วอยากจะอ้วกเลยว่ะบอกอะไรให้นะพวกแกน่ะไม่มีทางฆ่าพวกเราได้หรอกถ้าไม่ตัดหัวพร้อมกัน
อ้าวพี่ไปบอกความลับให้มันฟังทำไม
อ้าว
จากนั้นเราเลยแบ่งเป็นสองกลุ่ม โดยให้คุณอุซุยรับมือกับคนพี่ ทั้งสองคนต่อสู้กันอย่างดุเดือด
เขี้ยวโลหิตศาสตร์กระเซ็น ปราณเสียงกระบวนท่าที่สี่นรกกัมปนาท
ส่วนพวกผมมาจัดการคนน้องที่มีพลังน้อยกว่า
ยาพลังหมาโม
เขาเรียกว่าพลังมิตรภาพเว้ย เราสามารถตัดหัวดาคิได้ อิโนะสุเกะจึงวิ่งถือหัวไปไกลๆ เพื่อไม่ให้มันต่อคืนร่างเดิมได้ แต่ถูกคนพี่มาโจมตีแทงทะลุหัวใจ ไม่นะ ทุกคนบาดเจ็บสาหัสกันหมดเลย เรา ก็ฝืนขีดจำกัดของตัวเอง ทำยังไงดี เราถึงจะปกป้อง nezuko ได้
อะไรกันไม่ไหวไม่ไหว น่าสมเพชจริงๆ แค่ปกป้องน้องสาวก็ยังทำไม่ได้ แต่กลับให้น้องสาวมาปกป้องซะนี่ ก็ยังว่าละ เจ้าอ่ะอ่อนแอเพราะเป็นมนุษย์ สนใจจะมาอยู่ในกลุ่มประกันอสูรของท่านมุซันไหม
ขณะที่ผมกำลังโดนอสูรพี่ชายมันเทศนาอยู่ตั้งนาน คุณอุซุยกลับนึกถึงเรื่องราวในอดีตกับเหล่าภรรยาของเขา ฮินาซุรุได้บอกว่า ถ้าหากโค่นอสูรข้างขึ้นได้แล้ว ก็ถอนตัวออกจากการต่อสู้ แล้วใช้ชีวิตเฉกเช่นคนทั่วไปเถอะค่ะ ถึงแม้จะเติบโตมาในฐานะนินจา และไม่สามารถคืนชีวิตที่พรากมาได้ก็ตาม แต่ถ้าไม่สะสางบางอย่างให้ชัดเจน ก็คงอับอายเกินกว่าจะกลับไปใช้ชีวิตใต้แสงอาทิตย์ได้อีก เป็นไงล่ะ แฟนอันดับหนึ่งต้องมาแล้วแหละ นั่นทำให้คุณอุซุยกลับมาลุกขึ้นสู้ได้อีกครั้ง แต่รอบนี้ผมจะไม่ให้เป็นเหมือนของคุณเรนโกคุอีกแล้ว ผมใช้มีดคุไนที่อาบดอกฟูจิของคุณฮินาซุรุโจมตีมันทำให้ร่างกายของมันขยับได้ช้าลง ผมจะต้องเข้าไปช่วยคุณอุซุย ใช้แรงทั้งหมดที่มีให้หมดเลย ส่วนอีกด้านหนึ่ง เซนอิสึก็พยายามตัดหัวดาคิ แต่ทำคนเดียวก็ไม่อาจสำเร็จได้ ทันใดนั้นอิโนะสุเกะก็ฟื้นมาช่วยพอดี
อย่าดูถูกกันนะไฟแกแค่ย้ายอวัยวะภายใน ฉันคนนี้ก็ทำได้สบายๆปลาสัตว์ป่า
ปราณอัศนี และในที่สุดเราก็สามารถตัดคออสูรพี่น้องได้พร้อมกัน อสูรทั้งสองที่ร่างกำลังจะสลายไปนั้น ได้ต่อว่าโยนความผิดกันไปมา คนอย่างพี่นะ หน้าตาอัปลักษณ์แล้วยังห่วยแตกอีก
คนอย่างแกก็ไร้ประโยชน์ ฉันไม่น่าเข้าไปช่วยแกเลย
พอเถอะนะ ทั้งสองคนกำลังโกหกกันอยู่ใช่ไหม จริงๆ คงรักกันมากๆเลยตั้งหากคำพูดอันแสนอ่อนโยนของ tanjiro ทำให้สองอสูรนึกเรื่องราวในอดีตได้
ตัวข้าเกิดมาด้วยความยากจน แถมยังมีหน้าตาน่าเกลียด ทุกคนไม่อยากจะเข้าใกล้ ยิ่งเป็นย่านโคมแดงที่ทุกคนวัดค่ากันด้วยหน้าตา ข้ายิ่งไม่มีที่ยืน แต่แล้วเมื่ออุเมะน้องสาวของข้าได้เกิดมามีหน้าตาสละสลวย ข้าดีใจและรู้สึกภูมิใจมากๆ ข้าเป็นห่วงน้องสาวมากกว่าใครๆ เมื่อรู้ว่าข้าถนัดเรื่องต่อยตี ข้าจึงมีหน้าที่คอยทวงหนี้ชาวบ้านบริเวณนั้น เพื่อให้เราสองคนมีข้าวกิน แต่วันหนึ่งอุเมะได้ใช้ปิ่นปักผมแทงลูกค้านางจึงถูกจับไปเผาสด เพราะคำสอนของข้าแท้ๆ จงช่วงชิงมันก่อน ก่อนที่จะถูกช่วงชิง ข้าที่ได้เห็นร่างของน้องสาวถึงกับใจสลาย ร้องขอความช่วยเหลืออย่างไร ก็ไม่มีใครเห็นใจ มันก็เป็นแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ขอร้องล่ะ จะร้ายหรือดีก็ได้ ช่วยมาเปลี่ยนแปลงพวกเราที จากนั้นข้าก็ได้พบกับอสูรข้างขึ้นอันดับที่สองโดมะมาขายประกันให้ และเราสองพี่น้องจึงกลายเป็นอสูร ถึงตอนนี้เจ้าคงจะเกลียดข้าแล้วล่ะ เราสองคนไม่ต้องเป็นพี่น้องกันอีก
ไม่นะพี่ หนูขอโทษ หนูไม่เก่งเอง คอยเป็นภาระให้พี่ตลอด แต่หนูจะไม่ไปไหนทั้งนั้น ถ้าไม่มีพี่ไปด้วย ก็อยู่ด้วยกันมาโดยตลอด จะเกิดใหม่อีกกี่ครั้ง หนูก็จะขอให้เป็นน้องพี่ สัญญากันแล้วไม่ใช่เหรอ ว่าจะอยู่ด้วยกันตลอดไปอ่ะ ทั้งสองได้ทำความเข้าใจกัน จากนั้นร่างของทั้งคู่ก็สลายหายไป ผมจึงเก็บตัวอย่างเลือดให้กับชาชามารุเพื่อนำไปให้คุณทามาโยะวิจัยต่อไป ทุกคนได้รับบาดเจ็บ เซนิสึตื่นมาก็โวยวายใหญ่ ส่วน nezuko ก็ช่วยรักษาพิษโดยการใช้มนต์อสูรโลหิตให้กับอิโนะสุเกะและคุณอุซุยได้ทันเวลา นึกว่าจะฌาปนกิจซะแล้วทำให้พวกเขาได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันทั้ง4คนอีกครั้ง และแน่นอนว่าร่างกายสาหัสขนาดนั้น เขาไม่อาจจะกลับไปทำหน้าที่เสาหลักได้อีกต่อไปแล้ว จึงขอเกษียณตัวไปใช้ชีวิตแบบสงบสุข แต่ ดีจังเลยเนาะที่พวกเรายังมีชีวิตอยู่ต่อกันทุกคน ดีใจมากเลยแหละ
เกือบตายไปแล้วเมื่อไหร่จะว่า
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเมามิน กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่